キラークイーン第3の爆弾バイツァーダスト。見えているのはそれだ。
สถานที่เปลี่ยนไปนะครับ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชิวัตรก็ลูกปิดเทอมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่สตูดิโอบุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้อยู่ชัยภูมิแล้ว อาจจะเป็นการหนีน้ำท่วมก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ มันอาจจะท่วมมากกว่าเดิมก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์สังเกตเห็นมี green screen นะครับ แต่ ก็ไม่ได้ใช้นะมัน จัดแสงต้องจับนู่นต้องจับนี่ในแสงจากหน้าต่างอีกในแสงจากประตูอีกครับในไฟด้านหน้ามันไม่พอดีมันก็ อย่างนี้แหละดีละจะเป็นยังไงนะครับอาทิตย์นี้ไป ฟังกี่ทีก็ลั่น
พอกินไก่
พ่อกินไก่
แม่ยินทอม
แม่กินท่อมซะงั้น
ลูกอยากยีใบ
แล้วทำไมลูกต้องยีใบ
ไม่สนใจดู กินแต่ไก่ต้มแต่ไก่
เดี๋ยวไม่สนใจดูเลยตะกี้
ไปอยู่
ไปอยู่วันพุธ เอาจริง คลิปนี้ต้องไปอยู่วันพุธ มาอยู่วันเสาร์ไม่ได้ครั้งที่555พี่ก๊อตคิดไม่ออกโอเค อ๋อเคยดูละเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่มีแค่พี่ตูนนะ มีอีกหลายคนนะครับศิลปินดาราเนี่ยที่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าสแตนใช่ไหม สแตนอยู่หน้าเซเว่นน่ะ แล้วก็ back kick พี่แกซะเลย อันนี้มีมตัวเองเลยเด้อค่ะไอ้ชีวาวผมชื่อชีวัตพอชีวาวอย่าฉายาผมเยอะเกินไปแล้วนะครับตั้งแต่คน YouTube ผมคน YouTube เอา เมาส์ใส่หูนะครับมีบอมแมนด้วยบอมแมนคือเสียงระเบิดแบบนี้ไง คราวนี้ไอ้ชีวาวโอเคโอเคโอเค ไป โอ้ ฟังไม่ได้น้องมันเดสปาซิโต ผมจะลองฟัง <laughs> โอเคได้ท่อนสุดท้ายได้ท่อนสุดท้าย 2 วีมันจะเอาวะไม่แน่ใจนะครับ แมวเหงา แมวเหงา อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ น่าจะ V Music ธีมนะ โอเค อันนี้ได้ผมเอามาละ เอามาทำเป็นแบบว่า background music ได้เลย เพราะมันฟรี ครั้งที่61ครับไม่ฮาเลยแต่พี่สนใจสิ่งนี้ไหมครับ โอเคน่าจะคล้ายๆขวด potion จากเกม รู้ละ ว้าว Minecraft <laughs> เฮ้ยสนใจ โอ้ถ้าได้เป็นพ็อปด้านหลังนี่เท่เลยนะ ต้องหาซื้อ ครั้งที่5ครับพี่ชีวาวโอเคกูชื่อชีวาวแล้วล่ะ โอเคเรารักเขาแต่เขาเสีย เรารักเขาเขาก็เสีย เรารักเขาเขาก็เสีย เรารักเขาเขาก็เสียอีก เหมือนจะเป็นพวกมีมดาราในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ก็ คนสุดท้ายไม่เสีย ลิกโลอีกต่างหากครั้งที่3ไม่มีอะไรแค่ครั้งที่3โอเค เฮ้ยเพื่อนกลัว sniper เลยเอาไม่ใช่กล้องอ๋อ <laughs> เขาไปกันหมดตัวเองไม่ได้ไปส่งครั้งแรกครับเพื่อนทำไมปิดไมค์อ่ะที่บ้านผม รู้ละ บรรยากาศ toxic แน่นอนแบบนี้ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับถ้าเป็นผม ผมเองนะถ้าเวลาอัดคลิปเนี่ยมีเสียงแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะครับเสียงฟานๆแม้ว่าเสียงแง้น มึงจะ แง้นมาทำไมก็ไม่รู้นะครับมึงก็เสียงหมาข้างบ้านมาติดสัตว์ ก็เห่ากันโฮ่งโฮ่งโฮ่ง ผมพยายามตัดเสียงให้มันน้อยที่สุดแล้วนะครับแต่ก็ เนี่ยต้องเข้าใจ บางทีอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในชุมชนอะไรแบบนี้มันมีแบบนี้แหละ
พี่เชื่อเรื่องผีไหมครับพี่
ฮะ
เท่าที่พี่อยู่ตรงนี้มานะ พี่ก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะแต่พี่ก็ไม่อียากลบหลู่นะ
อ๋อผ โอ้ย
เอาไอ้เลนห่วยไอ้ ผม
เป็นผมก็วิ่งนะรู้อยู่ว่าจัดฉากไม่ใช่ผีจริงหรอกแต่ มึงมานั่งกันสลอนแบบนี้เนี่ยใครจะอยู่วะ ส่งครั้งที่5ครับ เคาะประตู มีคนถ่ายคลิป โอเค เหมือนเพลง Dark Souls หรือเปล่า แต่มีกั้นขำอยู่ แต่ละคนกั้นขำ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Dark Souls Skyrim เหรอ ถ้า T-Pose เนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ โอเค มีมนี้ผมไม่ get ใครรู้คอมเมนต์นะครับ กูว่าละ อันเดียวกันเลย อันนี้เนี่ยจะรีเมคนะครับ original นี่จะแบบว่า ไอ้เดนออติมันพรัม อันนั้น original นะครับ อันนี้ทำแบบว่ารีเมค น่าจะเป็นสนามทรายนะ เฮ้ย มันมี challenge ดูนะ challenge อะไรวะ ห้ามกระพริบตานี่ครับ ก็ประมาณว่าแบบนี้แหละ แต่อันนี้ไม่ได้กระพริบตานะครับ น้ำเต็มหน้า รีวิวรถ รถแข่งเหรอ
ไม่ซื้อรถในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้
ใช่
วัยรุ่นยุค 90
ผมก็ 90
ของแต่ง 50,000 บอกเมีย 500 ทำไงได้เมื่อใจมันรัก
ไม่เหยียบคาร์ด
ขับ 3 วันจอดอู่ 3 เดือน เยี่ยมจริงๆ แม็กลายนี้เฮียบอกหาโคตรยาก
ก็แต่งจนพัง
พอผมซื้อออกไปไม่นานมาก เฮียเอามาลงเพิ่มอีก 5 ชุด
เยี่ยม สุดยอดเลยเฮีย
เด็ก JDM ต้องฟังเพลงญี่ปุ่น
โอเค ผ่านนี้ผ่าน ครั้งแรกค่ะ 5555 โอเค แฟนคลับผู้หญิงนะครับ ว่าไง
เงินทอน55ค่ะ
ครบหรือเปล่าล่ะ
ครบค่ะ
ครบครับ
ถ้าครบแล้วก็อย่าเลิกนะ
The fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปอยู่วันพุธ มีมแนวนี้ไปวันพุธ อันนี้น่าจะอันใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะลายเส้นมันต่าง ครั้งที่หลายแล้วครับ อะไรคือครั้งที่หลาย โอเค ได้ เพลงไททัน โอเค อันนี้อันใหม่ใหม่ แล้วก็เป็น <laughs> กูมาห้าสุดมีมสุดท้ายนี่แหละ โอ้ ได้ กูชอบแมน โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เจ ครั้งแรกครับ เราจะลงคลิปให้ได้เลย ผมทำเองเพราะฉะนั้นขอโทษล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ โอเค เยี่ยม